สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ค่ะ เรามาวางแผนชะตาชีวิตในเดือนนี้กันนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรยกย้าย และดาวหลายดวงก็จะมุ่งเข้าสู่ราศีกุมมาอยู่ที่เรือนของดาวพระราหูด้วย เรามาเช็คมาวางแผนดวงชะตากันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะสมัยขอเจาะไปที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้งานจะเยอะมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความยุ่งมากขึ้น มีภารกิจมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจ เมื่อคุณได้ลงมือทำอะไรแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีโอกาสสำเร็จลุล่วงได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ชาวลัคนาราศีมังกรคะสมัยก็ต้องขอบอกกันตามตรงเลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้แม้งานจะมีโอกาสสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่อย่างไรก็ยังมีความเหนื่อยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะหลีกหนีไม่พ้นกับความเหนื่อยนะ ต้องขอบอกกันตามตรงเลยนะคะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในขณะนี้โคจรอยู่ในราศีกุมอยู่ที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆค่ะ การงานหรือกิจกรรมใดที่คุณทำมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดลาภผลที่ดีทางการเงิน และประกอบกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นเทพแห่งสงคราม เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขยัน โคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีมังกรด้วย และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ มหาอุดหมายถึงสำเร็จ หมายถึงชัยชนะ หมายถึงความยิ่งใหญ่ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นขยัน แอคทีฟมากยิ่งขึ้น เวลาคุณได้รับมอบหมายอะไร ชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นให้ดี คุณจะต้องทำผลงานชิ้นนี้ให้ออกมาเป็นที่น่าประทับใจเป็นที่น่าพอใจประมาณนี้นะคะและดาวพระอังคารที่โคจรมาเป็นมหาอุดทับเนื้อทับตัวของคุณนั้นอยู่ที่ราศีมังกรนั้นถือว่าอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระเสาร์นะดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวที่ไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรคะก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่างานค่อนข้างจะเจอกับอุปสรรคและปัญหามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากีดขวางการทำงานของคุณถ้าคุณกำลังยื่นเรื่องยื่นเอกสารยื่นการดำเนินงานต่างๆมีเกณฑ์ที่จะล่าช้านะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการติดขัดหรือเรื่องของคนนะคะที่เข้ามาทำให้งานมันล่าช้าการเดินเรื่องมันติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ก็โคจรมาร่วมกันซึ่งคู่ดาวนี้เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ในระยะเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นี้มีเกณฑ์ที่จะมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านคุณมีภาระหน้าที่ที่คุณต้องจัดการมีงานที่คุณต้องดูแลอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนอื่นโยนงานมาให้มีบางคนมาไหว้วานขอให้คุณไปช่วยแก้ไขปัญหางานของเขาหรือขอให้คุณมาจัดการมาเป็นธุระอะไรบางอย่างให้นะคะคือมีงานของคนอื่นที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลด้วยประมาณนี้นะข่าวดีของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะคือคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตานะคอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเกี่ยวกับงานของคุณมีคนเห็นคุณค่ามีคนมองเห็นถึงความตั้งใจและเห็นศักยภาพในตัวคุณค่ะเพราะฉะนั้นในระยะเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยตั้งใจทำอะไรขอให้เดินหน้ากับสิ่งนั้นเลยนะแล้วสิ่งดีๆโอกาสดีๆจะเข้ามาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานล่วงเวลาหรือบางคนอาจจะเอางานกลับมาทำที่บ้านงานอาจจะกินเวลาพักผ่อนงานอาจจะกินเวลาส่วนตัวของคุณลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะในระยะเดือนนี้ดาวพระพฤหัสโคจรเป็นปทุมเกณฑ์ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนที่มีอายุมากกว่าและมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินใครที่ติดขัดหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจจะรอคอยเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกต่างๆแล้วยังไม่ได้รับมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะคะในจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะได้เจอกับ connection ดีๆคุณจะได้เจอกับผู้คนที่เขาหวังดีกับตัวคุณเมื่อคุณมีปัญหาเมื่อคุณทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งติดขัดในด้านใดชาวลัคนาราศีมังกรจะมีกลุ่มคนเหล่านี้คอยยื่นมือมาช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษาหรือช่วยคุณแก้ไขปัญหาได้เลยนะคะจะเป็นจังหวะที่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะแต่ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนอยู่นะคะโดยเฉพาะ connection ใหม่ๆที่เข้ามาคบค้าสมาคมกับคุณอาจจะนำปัญหาหรือนำเรื่องจุกจิกใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณได้เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่การพูดคุยกับคนใหญ่คนโตคนที่มีขั้นมีตำแหน่งเขาอาจจะไม่พอใจในคำพูดบางคำของคุณเขาอาจจะไม่พอใจในการกระทำบางอย่างของคุณหรือการพูดจาอะไรแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่มั่นใจอย่าไปรับปากนะมันจะทำให้คุณเสียเครดิตรวมไปถึงในจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอกับคนที่พูดไม่เป็นคำพูดค่ะสัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญาพูดอีกอย่างทำอีกอย่างมีเกณฑ์เจอคนประเภทนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นี้มีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นค่ะบางคนเดินทางเพราะเรื่องของการงานบางคนเดินทางท่องเที่ยวบางคนก็เดินทางเพื่อไปจัดการธุระปะปังต่างๆนะแต่อย่างไรก็ตามจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจากการเดินทางค่ะอาจจะมีเพื่อนใหม่จากการเดินทางหรือได้ความสำเร็จจากการเดินทางนั้นๆอย่างเช่นคุณเดินทางไปพบปะลูกค้าต้องการไปเสนอขายสินค้าอะไรบางอย่างก็ได้ความสำเร็จกลับมาคือลูกค้าตกลงที่จะซื้อสินค้าของคุณประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะเรื่องเงินก็ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหมุนเงินได้ใช้จ่ายเงินคล่องตัวค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคฟลุกๆทางการเงินด้วยอะไรที่คุณคาดหวังหรือวางแผนไว้แล้วเกี่ยวกับการเงินการทองในระยะเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนนะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปดั่งใจอะนะแล้วบางอย่างสมมติว่าคุณคาดว่าคุณจะต้องได้เงินจากสิ่งนี้100บาท แต่คุณอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย100นะแต่มันก็ใกล้เคียงอะอย่างน้อยก็ได้มา90อะประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรความคาดหวังเกี่ยวกับการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้มาใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณคาดหวัง ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ทำการค้าการขายช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงเดือนที่คุณมองเห็นกำไรนะมันเป็นช่วงแห่งการเติบโตนะคุณจะได้จับเม็ดเงินคุณจะเห็นการหมุนเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นส่วนท่านที่ไม่ได้ทำธุรกิจนะทำงานประจำอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะหมุนเงินอย่างไรมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างเช่นการได้รับเงินพิเศษได้รับเงินฟลุกๆได้โบนัสนะคะหรือได้ของกำนันได้ของขวัญจากใครบางคนมีคนซื้อของมาฝากมีคนเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารแบบนี้ก็ได้นะคะคือจะมีความโชคดีทางด้านการเงินหรือมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายก็ได้สมมุติว่าคุณจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายภายในบ้านแต่เดือนนี้ปรากฏว่าแฟนคุณช่วยจ่าย เดือนนี้ปรากฏว่าคุณแม่มาช่วยแบ่งเบาอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่ต้องระมัดระวังของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้คือมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะค่ะ คุณต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายนะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเอง สุขภาพของคนในครอบครัวหรือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องพยายามควบคุมหน่อย แล้วก็อยากจะให้หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวให้ดี มีเกณฑ์เป็นหวัดเป็นไข้เจ็บคอนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะ บางคนก็หวัดลงปอดหรือปอดบวมเกิดขึ้นได้ แล้วก็ระบบน้ำด้วยนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเบาหวานหรือไตเป็นต้นค่ะ อุปสรรคหลักๆของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นก็คือเรื่องของเวลานะ บางทีทำงานไม่ทันเวลา บางทีเวลามีน้อยเกินไป แล้วหัวหน้างานต้องการงานเร่งงานด่วน สั่งวันนี้จะเอาพรุ่งนี้ มันจะมีเรื่องของเวลามาบีบ แล้วอุปสรรคปัญหาตามที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของร่างกาย ชาวลัคนาราศีมังกรทำงานหนักแล้วร่างกายมันจะฟ้องนะ นั่นก็คือไม่สบาย พักผ่อนน้อย นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็จะเกิดอาการเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยสบาย ภูมิต้านทานต่ำหรือลดลงประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ